ตอนนี้ซุปเปอร์เทน่าอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ ขับขึ้นภูเขามาเลย ไกลมากครับ ที่เขื่อนศรีนครินทร์สวยมากครับ สุดปลายเขื่อนเลยครับ ไกลมาก แต่สวยงามมาก ที่นี่เขาเรียกว่ามาลดีฟ เมืองไทยนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่ามาลดีฟเมืองไทย เพราะอะไรอะครับ เพราะความสวยงามมันเหมือนที่มาลดีฟ แต่ถูกกว่า แต่ค่ารีสอร์ทที่นี่ก็ถือว่าราคาสูงครับ คืนละ3,500 2,000 กว่านะครับ แต่เครื่องอำนวยความสะดวกเขาพร้อมมากดูเลยก็ถือว่า perfect มากครับ สำหรับรีสอร์ทนี้ทางเข้าดีมากครับ Lake Heaven นะครับ ถ้าที่อื่นทางเข้าแย่มากครับ ผมยกที่นี่ให้ถือว่า perfect เรื่องทางเข้าที่จอดรถอะไร ก็ใช้ได้เลยทีเดียว กว่าจะมาถึงก็แทบแย่ครับ ลุยไปเยอะ เจ็บหนักครับ ข้างหน้าก็โดนนะครับหนึ่งดอกนี่ครับ สองดอกนี่เจ็บปวดแสบมาก